สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมศาสตราจารย์ดรปรัชญาคงทวีเลิศจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้ได้โอกาสมา
อย่ายิ้ม
สัมภาษณ์ แม่เกียวแซ่ลอง แม่เกียวแม่เกียวเกิดที่อำเภออะไรนะครับ
อะไร
ท่าตะโก แม่เกียวมีลูกกี่คน
หกคน
หกคนโอ้คนคนแรกชื่ออะไรคนแรก
เจอเจ้าห่วง
สะหวงอ่าคนที่สอง
ไม่ใช่เฮียเดีย
เสียเหลียงเฮียเหลียง เป็นทันตแพทย์เนาะ
อ่า
คนที่สามคนที่สาม
พระโจ
เจ๊จูคนที่สี่ล่ะคนที่สี่
ก็ เจ้าห่วง
เขาเจ๊ฮุงอ่าป้าหมูคนที่ห้าโอ้โหคนที่ห้าสำคัญที่สุดเลย
อาชยา อาชยาของทวีเลิศ
เอาใช่ ครับคนที่หกแล้วครับคนที่หก
มัน โจรติด
อ่าแม่แม่แม่นี่มีแต่คนอยากรู้ว่าแม่ความจำดีมากเลยนี่แม่กินแม่กินอะไรเนี่ย
ของทวีเลิศ อืม เป็นงา
กินงากินงาที่มันมีเซซามินใช่ไหม
เออ ใช่
ต้องของดรปรัชญาด้วยเปล่า
ของดรประชา
<laughs>
แล้วก็ ไม่เมื่อยไม่ปวด
ไม่เมื่อยไม่ปวดความจำชั้นหนึ่ง
การจางชั้นหนึ่ง
อ๋อฮะ
แล้วก็ ข้อบวด
ปวดข้อปวดเข่า
ข้อ ปวดข้อปวดเข่าไม่มีเลย
ไม่มีเลย รับประกันโดยแม่เกียวแซ่ล้อ
<laughs>
นะครับวันนี้รายงานจากหมู่บ้าน มันธนาใช่ไหมพระรามห้า อายุอายุเก้าสิบแปดปี เก้าสิบเจ็ดย่างเก้าสิบแปดแล้วครับแล้วคุณแม่เกียวจะอยู่กี่ปีนะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบมา <laughs> รายงานวันนี้รายงานโดยศาสตราจารย์ดรปรัชญาคงทวีเลิศสวัสดีครับเย้